วัดหนองไก่เถื่อน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองชลบุรี วัดหนองไก่เถื่อนเป็นวัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรี ที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน และมีความสำคัญทางวัฒนธรรมและศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านความเชื่อและความศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือมาอย่างยาวนาน ประวัติความเป็นมา แม้ว่าจะยังไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แน่ชัดเกี่ยวกับการก่อตั้งวัดหนองไก่เถื่อน แต่จากการสืบค้นและคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่ เชื่อกันว่าวัดแห่งนี้มีอายุหลายร้อยปีมาแล้ว โดยตั้งชื่อตามลักษณะภูมิประเทศบริเวณนั้นที่มีหนองน้ำขนาดใหญ่และเคยมีไก่ป่าอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสนใจ พญาครุฑทรงพระพุทธเจ้าเหนือเศียรเป็นจุดเด่นของวัดหนองไก่เถื่อน โดยเชื่อกันว่าการมากราบไหว้ขอพรจะนำมาซึ่งความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรือง พระเจ้าตากสินมหาราช มีรูปปั้นองค์พระเจ้าตากสินมหาราชให้ประชาชนมากราบไหว้ขอพรในเรื่อง สุขภาพ การงาน และความเจริญก้าวหน้า ถ้ำเอราวัณเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของวัด โดยเชื่อกันว่าการเข้าไปสักการะจะช่วยให้ปลดหนี้ปลดทุกข์ หลวงปู่โสภา เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง และเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน ความสำคัญทางวัฒนธรรม วัดหนองไก่เถื่อนไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมของชุมชน โดยมีการจัดกิจกรรมทางศาสนาและงานประเพณีต่างๆ ตลอดทั้งปี อีกทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้เดินทางมาเยี่ยมชม การเดินทาง วัดหนองไก่เถื่อน ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปรือ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี การเดินทางสามารถเดินทางมาได้โดยรถยนต์ส่วนตัว หรือรถโดยสารประจำทาง หมายเหตุ ข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของประวัติ ความเป็นมา และความสำคัญของวัดหนองไก่เถื่อน หากท่านต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้จากเจ้าหน้าที่ของวัด หรือค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งข้อมูลอื่นๆ